ครูส้มจะมาคุยให้ฟังถึงเทคโนโลยีของ lifewave ตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อว่า Silent Night สำหรับ Silent Night เนี่ยหลายท่านอาจจะได้เคยลองใช้แล้วนะคะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยเพิ่งเข้ามาเจอครูส้มในวันนี้ ก็จะมาคุยให้ฟังค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปัญหาเรื่องของการนอนเนี่ยนะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปพึ่งยานอนหลับอย่างเดียวนะคะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ครูส้มได้พูดถึงวิธีการในการที่เราจะดูแลทำให้เราหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพมีคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีการหนึ่งที่ครูส้มได้กล่าวถึงไปก็คือเรื่องของการใช้ Phototherapy Patch ของ lifewave เนี่ยแหละค่ะที่ชื่อว่า Silent Night ซึ่งหน้าที่การทำงานของ Silent Night เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดมากเลยนะคะ เพราะว่าเขามีการผสมผสานนะคะระหว่างการกดจุดนะคะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้แนวคิดนะคะในศาสตร์ของเรื่องของการกดจุดร่วมไปกับเทคโนโลยีของ lifewave ซึ่งเป็นการจดสิทธิบัตรนะคะในเรื่องของการใช้แสงในการบำบัดนะคะซึ่งกระบวนการในการที่ทำงานของแผ่นตัวนี้ครูส้มเคยพูดถึงไปแล้วนะคะแต่เดี๋ยวคุยให้ฟังโดยย่อนะคะก็คือเป็นกระบวนการที่เราเรียกว่า Photo Biomodulation ก็คือใช้หลักเรื่องของการใช้ความร้อนในร่างกายเนี่ยแหละค่ะที่มากระทบกับแผ่นนะคะที่เรียกว่า Phototherapy Patch เนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดคลื่นความถี่จำเพาะนะคะสามารถที่จะไปกระตุ้นเซลล์ประสาท ซึ่งส่งสัญญาณไปที่อวัยวะนะคะที่เป็นเป้าหมายนะคะสำหรับ Silent Night อวัยวะที่เป็นเป้าหมายก็คือต่อมไพเนียลนะทำให้มีการหลั่งของสารตัวหนึ่งค่ะที่ชื่อว่าเมลาโทนิน ซึ่งสารนี้จะเป็นสารตั้งต้นในการที่ทำให้เราเนี่ยเข้าสู่ระยะนะคะหรือว่า stage ของการที่เราจะได้พักผ่อนนะคะอย่างหลับได้อย่างลึกเทคโนโลยีของ lifewave เนี่ยแน่นอนค่ะเราเป็นเราเรียกว่า non transdermal patch ก็คือในแผ่นกดจุดของ lifewave เนี่ยเราจะไม่มีสารเคมีใดๆนะคะที่จะสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้นะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นการกระตุ้นร่างกายให้มีการหลั่งสารนั้นๆขึ้นมานะคะสำหรับตัว Silent Night อย่างที่บอกก็คือมีการหลั่งของสารเมลาโทนินค่ะ จากผลการวิจัยทางคลินิกนะคะของอาสาสมัครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Silent Night นะคะในเวลา เจ็ด วันนะคะพบว่ามีระดับการเพิ่มขึ้นของเมลาโทนินถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนค่ะก็จะแตกต่างกับการที่ไปใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารเสริมนะคะหรือว่ายาที่ช่วยในเรื่องของการนอนนะคะเพราะว่าด้วยแผ่นอย่างที่คุณส้มกล่าวแล้วค่ะว่ามันไม่มีสารเคมีใดๆเข้าสู่ร่างกาย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นวิธีธรรมชาติเพราะว่ากระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยมีการหลั่งของเมลาโทนินขึ้นมาเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกงานวิจัยค่ะที่พบว่าหลังจากที่อาสาสมัครเนี่ยใช้ Silent Night เนี่ยไปอย่างต่อเนื่องนะคะสองสัปดาห์เนี่ยก็พบว่ากลุ่มที่ใช้ Silent Night เนี่ยมีระยะเวลาการนอนนะคะที่มากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ใช้ หนึ่งจุดสองสี่ ชั่วโมง อย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ Silent Night ค่ะแน่นอนค่ะเขาก็จะไปช่วยในเรื่องของทั้งปริมาณการนอนแล้วก็คุณภาพการนอนนะคะเพราะว่าสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยหลับได้ลึกขึ้นนะคะจนถึงระดับคลื่นเดลต้านะคะแล้วก็สามารถที่จะ ทำให้เราเนี่ยหลับได้ยาวขึ้นอย่างที่กล่าวมาค่ะ สำหรับจุดที่เราจะติด Silent Night นะคะก็จะมีตามจุดที่เขากำหนดเนี่ยประมาณห้าจุดนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกนะคะไม่รู้ว่าจะติดจุดไหนดีนะคะก็ลองเริ่มนะคะจุดแรกเนี่ยบริเวณขมับขวานะคะซึ่งเเวลาเราติดเนี่ยนะพอตื่นเช้าขึ้นมาก็ลองประเมินดูค่ะว่าติดไปแล้วเนี่ยเรานอนหลับได้ลึกขึ้นไหมนะคะหลับได้ยาวขึ้นไหมนะคะถ้าเต็มสิบคะแนนเนี่ยให้กี่คะแนนนะคะก็ลองจดบันทึกไว้นะคะคืนถัดไปนะคะก็ไปติดตรงบริเวณหลังเท้าขวานะคะระหว่างหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้นะคะซึ่งออพอติดก็เช่นกันค่ะตื่นเช้ามาก็ลองเช็คว่าคะแนนเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็จุดถัดไปนะคะก็บริเวณใต้เข่านะคะด้านขวานะคะแล้วก็วางนิ้วใต้เข่าลงไป สามถึงสี่ นิ้วนะคะแล้วก็เราจะเห็นว่าจะมีกระดูกหน้าแข้งถูกไหมคะถัดจากกระดูกหน้าแข้งมาด้านนอกอาจจะมีร่องๆนะคะก็ติดตรงบริเวณนั้นนะคะเช่นกันค่ะก็ลองประเมินว่าได้กี่คะแนนนะคะจุดต่อไปนะคะก็จะเป็นจุดบริเวณหลังหูขวานะคะแล้วก็จุดที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นจุดบริเวณกลางหน้าผากซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยบางท่าน พอเริ่มมาติดก็อาจจะมาเริ่มติดจุดนี้เลยนะคะแต่สำหรับครูส้มเนี่ยอยากให้ลองเอ่อเวียนดูนะคะทั้งห้าจุดนี้นะคะแล้วจุดไหนคิดว่าเราชอบที่สุดนะคะหลับได้ดีขึ้นนะคะหลับได้ยาวขึ้นหลับได้ลึกขึ้นนะคะประเมินเป็นคะแนนขึ้นมานะคะหลังจากนั้นเราก็ติดจุดนั้นไปตลอดนะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยก็สามารถจะติดหมุนเวียนห้าจุดนี้เป็นรอบๆไปก็ได้นะคะ Silent Night เนี่ยเราติดก่อนนอนนะคะอาจจะก่อนนอนประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงตื่นขึ้นมาก็พยายามดื่มน้ำนะในระหว่างวันให้ได้อย่างน้อยก็ สองพัน ซีซี ขึ้นไปนะคะต่อวันนะแล้วก็ไม่ควรติดเกิน สิบสอง ชั่วโมงนะคะสมมุติว่าเวลาในการนอนเราเนี่ยอาจจะแค่ แปด ชั่วโมงนะคะพอตื่นมาแล้วก็แกะออกได้นอกจากตัว Silent Night แล้วเนี่ยก็ยังมีตัวอื่นนะคะที่ช่วยในเรื่องของการนอนนะคะอย่างเช่น Alavida นะคะหรือ Eon ซึ่งเดี๋ยวมีเวลาแล้วครูส้มจะมาคุยให้ฟังค่ะ